แต่ปังๆเมื่อวานนี้จำได้ไหมณหน้าทองเมื่อวานเราเจอน้องแล้วและน้องตัวจริงสวยมากเลยขอตัดภาพน้องตอนที่แปะทองแล้วเดินขึ้นแท็กซี่หน่อยเนี่ยนะฮะแท็กซี่ตกใจปรากฏหลายคนก็สงสัยบอกอุ้ยน้องก็สวยอยู่แล้วเนี่ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทำไมน้องต้องไปลงนะหน้าทองอีกเนี่ยนะฮะปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะ ภาพน้องที่อยู่บนรถแท็กซี่ มันก็จะมีส่วนที่หลายคนเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็บอกเอ้ยน้องก็สวยอยู่แล้วทำไมต้องไปลงนะอีกคือมุมของเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาเชื่อว่าการไปทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเป็นการเสริมเสน่ห์ใช่ไหมเมต่ตามหานิยม
อืม ค่ะ ใช เมตตามหานิยม
อ้าวได้ไหมฮะไหนขอดูหน่อยสิครับ อันนี้คือตอนที่หน้าปกติ
หน้าปกติ
คลิปที่ขึ้นในแท็กซี่เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะ ประเด็นก็คือว่านี่ จนกระทั่งเมื่อวานนี้เขาเปิดใจกับเราแล้วเราก็ได้เห็นหน้าจริงเขา เนี่ยทำเสร็จแล้วไปยืนอยู่หน้าวัด
อืม
ด้วยความเคารพนะคนก็เลยบอกด้วยความเคารพนะวัดทำพิธีนี้เหรอเห็นใช่ไหม
อื ม ค่ะ
วันนี้ล่าสุดเราไปเจอกับคนแปะณหน้าทองแล้วเมย์เป็นใครนะวันนี้
อาจารย์ซันมหาทศดาราค่ะบอกว่าจริงๆทำมาเป็น10กว่าปีแล้วนะแต่ว่าจริงๆเพิ่งจะมาเป็นที่รู้จักตามโซเชียลก็แค่2ปีนี้แหละค่ะแล้วก็ครั้งล่าสุดที่น้องเนี่ยไปลงนะหน้าทองแล้วก็ขึ้นแท็กซี่เนี่ยก็คือฤกษ์วันที่1สิงหาคมเมื่อวานที่น้องเล่าเนี่ยนะคะเขาบอกเป็นฤกษ์จันทรุสุริยาเป็นฤกษ์มงคลงานใหญ่ลูกศิษย์มากันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ไหนล่าสุดฮะอาจารย์นะฮะอาจารย์ซันที่เราไปเจอเนี่ย เจ้าตัวเองเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังอีกเนี่ยนะครับบอกว่าจริงๆการลงนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันไม่สามารถจะลงนะได้ตลอดเวลาเพราะอาจารย์ซันจะลงนะหน้าทองตามฤกษ์มงคล1ปีจะลงได้เพียงไม่เกิน6ครั้ง
อืม
และที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่ากระแสที่เกิดขึ้นเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยไปลงนะที่ไหนนะเมย์เขาจะจัดที่วัดหรือเปล่า
ก็ไป ค่ะเขาก็จะไป ลงนะที่จัดที่สำนักสงฆ์หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
นี่ฮะ
อ๋อวัดทรัพย์สโมสรหนองจอกค่ะ
อ๋อ
ทำพิธีลงนะหน้าทองนี่ค่ะ
ยังหนุ่มอยู่เลยนะ อ๋อนี่ฮะ
เออ
และยังไงเจ้าตัวบอกว่าการลงนะแบบเต็มหน้าเนี่ยนะฮะครั้งต่อไปก็จะมีกำหนดปีหนึ่ง6ครั้งนะ
แล้วมีคนไปเยอะแยะมากมาย ค่ะ
ครั้งต่อไปคือ29กันยาจะเป็นรอบที่3ใช่ไหม
ในของปีนี้
ของปีนี้
อ้าวแต่เป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะคะเขาบอก
เดี๋ยวก่อนครั้งที่เท่าไหร่นะ
เป็นครั้งที่3สำหรับรอบปีแล้วก็เป็นครั้งสุดน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ด้วยอาจารย์ซันบอกก็ปีนี้อาจจะจัดได้แค่3 ครั้งมั้งเขาอาจจะไม่ได้จัดในฤกษ์ทั้ง6ฤกษ์หรือเปล่านะคะ
อ๋อ 3 ครั้ง แล้วก็ประเด็นก็คือความเชื่อเรื่องลงนะหน้าทองเนี่ยนะฮะเมตตามหานิยมตัวเองก็บอกเอาจริงต้องขอบคุณน้องผู้หญิงด้วยนะที่แปะขึ้นแท็กซี่อ่ะใช่ป่ะ
อืม
กลายว่าทุกคนคือน้องก็ปังอ่ะปังก็เพราะว่าตั้งแต่แปะทองเลยก็คือคนพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วก็สำนักก็ปังตอนนี้เพราะคนก็บอกเอ้ากลายเป็นว่าคนก็อยากรู้อีกว่าอยู่ที่ไหนถามบอกกังวลไหมคุณซันเพราะคนจะบอกว่างมงายหรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่าภาพเขาที่ขึ้นแท็กซี่เนี่ยนะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเจ้าตัวบอกแล้วแต่จะคิดถูกไหมมันเป็นความเชื่อและประเด็นคือเขาจะเอาเงินเนี่ยไปสร้างห้องน้ำวัดไหนลองฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ อืม
ก็การทำของเราแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ได้รับลงนะทุกๆวันขนาดนั้นนะครับเราจะดูตามฤกษ์ปีนึงเนี่ยก็จะ เต็มที่เนี่ย 5-6 ครั้งหรือว่าอย่างปีนี้ก็มีฤกษ์แค่3ครั้งเท่านั้นและทุกครั้งเนี่ยพิธีกรรมก็ร่วม 4-5 ชั่วโมงกว่าจะได้เริ่มลงหน้าทองนะครับมีพิธีสงฆ์ตรงนี้บนพระ9รูปมีการทำบุญถวายสังฆทานพระพุทธรูปพระไตรมีการเจริญพุทธมนต์ มันไม่ได้เป็นการลงนะแบบทั่วๆไปใช่ครับ จริงๆผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่มานานมากแล้วอยู่มาเป็น10 ปีแล้วแล้วส่วนใหญ่คนที่มาเข้าพิธีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกันเองเหมือนคนในครอบครัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เรียนโหราศาสตร์เรียนวิชาพยากรณ์ต่างๆจริงๆมันเริ่มจากกลุ่มเล็กๆแล้วเราอยู่กันมาเป็น10 ปีจน
ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ